ดูนะ สวัสดีครับ พบกับบ่าวแคงแซ่บเวอร์นะครับผม วันนี้บ่าวแคงจะพาพี่น้องมากินกับ นี่ครับ ข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นมาแซ่บครับพี่น้องครับ วันนี้แซ่บบ่าวแคง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ และกดกระดิ่งให้บ่าวแคงหน่อยเด้อครับผม มา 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 จวดๆ เลยพี่น้อง มาแซ่บนำกันครับผม มันจะแซ่บเวอร์หรือเปล่าครับผม เบิ่งคำแรกก่อนครับพี่น้อง คำแรกก่อนครับผม เผ็ดอยู่ครับผม บ่อยากครับ มันแซ่บบ่ตาดวก แซ่บอีหลีพี่น้อง จวดๆ พี่น้อง แซ่บๆ ครับ ดูนะ ฝนก็ตกพี่น้อง ต่ออีกคลิปก่อน ต่อห้องนะ ไก่วนแห้งพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับผม เสียงไก่ดังครับผม ขอโทษขออภัยครับ บ้านบ่าวแคงฝนตกทุกมื้อครับพี่น้อง บ้านพี่น้อง บ้านไผฝนตกนำแน่ครับผม ดูแลสุขภาพดีๆ เด้อครับพี่น้องครับ ฝากกินพี่น้อง ตัวนี้ต้องห้ามนะ แซ่บอยู่ครับผม ต้องเผ็ดต้องแซ่บ นัวครับ น้ำปลาร้านัว นัวหลายๆ ครับ แซ่บแซ่บ แซ่บมากครับ นานๆ กินทีครับผม ซั่วข้าวปุ้นครับผม ครับ ลวกผักบุ้งครับ ลืมบอกพี่น้องไปครับผม เก็บอยู่หลังสวนครับผม สวนบ่าวแคงครับ หลังบ้านครับผม โอ้ แซ่บอยู่ ขอโทษอภัยนะครับ ที่ว่ากินบ่สุภาพครับผม ขอโทษอภัยนำกันครับผม ขอโทษขออภัยเด้อ ที่กินบ่สุภาพครับ สไตล์บ่าวแคงกินจังซี่แหละครับผม เบิ่งเอา เอา เบิ่งเอา แซ่บดีบ่เนาะ โอ้ย เผ็ด ขอโทษขออภัยด้วยครับ ที่บ่าวแคงกินบ่สุภาพ ขอโทษหลายๆ ด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมบ่าวแคง และติดตามบ่าวแคง ขอบคุณหลายๆ นะครับ โอกาสหน้าพ้อบ่าวแคงใหม่ครับผม ผมครับผม